สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องเด็กดูดีจะมาสปอยหนังเรื่อง บัส สี่สิบสี่ จุดจบของคนแล้งน้ำใจ ซึ่งเป็นหนังสั้นสร้างขึ้นมาเพื่อฉายบน YouTube โดยเฉพาะ มียอดวิวเยอะแยะมากมาย แถมได้รับรางวัลอีกต่างหาก ก็เลยอยากเสนอให้เพื่อนๆได้รับชม เรื่องย่อก็มีอยู่ว่ามีรถโดยสารคันหนึ่งบรรทุกผู้โดยสารมาเต็มคัน ระหว่างทางก็โดนโจรปล้น พวกเขาจะรอดหรือไม่รอดจากการโดนปล้นครั้งนี้ ก็มาฟังผมสปอยก็แล้วกันนะครับ เปิดฉากมาก็มีรถโดยสารคันหนึ่งกำลังวิ่งไปเรื่อยๆ เป็นรถโดยสารประจำทาง วิ่งตามหัวเมืองต่างๆที่เป็นเส้นทางที่เปลี่ยว ผ่านป่าผ่านทุ่งหญ้าผ่านทุ่งนา รถก็วิ่งไปเรื่อยๆ คนขับรถเป็นผู้หญิง ผมจะเรียกเธอว่านางเอกก็แล้วกันนะครับ ภายในรถก็มีผู้โดยสารเต็มคัน ผู้โดยสารส่วนมากจะเป็นผู้ชาย ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นวัยกลางคน บ้างก็นั่งบ้างก็นอน รถก็วิ่งไปเรื่อยๆ ตัดฉากมาที่มีชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่ง เขาก็คือพระเอกของเรื่องกำลังยืนรอรถ ยืนรอรถตั้งนาน รถก็ไม่มาสักที และแล้วความหวังของพระเอกก็มาถึงแล้วครับ มองเห็นรถบัสของนางเอกขับวิ่งเข้ามาใกล้ พระเอกก็ไม่รอช้ารีบโบกรถคันนี้ทันที นางเอกก็เปิดประตู พระเอกก็รีบขึ้นมา จ่ายเงินจ่ายค่าโดยสารเรียบร้อย แล้วพูดว่า ขอบใจนะ ผมรอรถตั้งนานตั้งสองชั่วโมง ผมขอสูบบุหรี่บนรถได้ไหม เฮ้ย ทำไมรอรถตั้งนานทำไมไม่สูบ พอขึ้นมาถึงอยากจะสูบบุหรี่จัง แต่นางเอกก็ไม่ว่าอะไรนะครับ พระเอกก็เลยยืนสูบบุหรี่ตาก็เหลือบไปเห็นรูปในป้ายของพนักงานขับรถเป็นผู้หญิงอ้วน เลยสงสัยก็เลยถามว่า คนอยู่ในรูปเป็นรูปของคุณหรือเปล่า ทำไมคนในรูปมันอ้วนจัง เป็นรูปของฉันเอง ตอนนั้นฉันอ้วน แต่ตอนนี้ฉันลดแล้ว และก็สวยด้วย พระเอกก็หาเรื่องพูดคุยเรื่อยเปื่อย จนนางเอกรำคาญ แล้วก็ไล่ให้ไปนั่ง มีที่นั่งก็ไปนั่งเสียทีสิ ฉันต้องการสมาธิขับรถ พอพระเอกโดนไล่เขาก็หาที่นั่ง แล้วก็เผลอหลับไป ปล่อยให้นางเอกขับรถไปเรื่อยๆ ทำตามหน้าที่ของเธอ เธอก็ขับไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางที่เป็นป่าสลับกับทุ่งนา ซึ่งถือว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เปลี่ยวพอสมควร วิ่งมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงป่า ก็ได้เจอชายสองคน คนใส่เสื้อขาวเหมือนจะบาดเจ็บ อีกคนหนึ่งก็ยืนขวางทางรถไว้ นางเอกก็เลยถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่า บาดเจ็บใช่ไหม แล้วก็เปิดประตูให้ชายสองคนขึ้นมา พอชายที่ทำท่าว่าบาดเจ็บขึ้นมาบนรถได้ ท่าทีก็เปลี่ยน มันไม่ได้บาดเจ็บแต่มันขึ้นมาปล้น นี่คือการปล้นมีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด แล้วก็ชักมีดออกมา มันคือมีดปอกผลไม้เล็กๆปืนก็ไม่มีมีคนบนรถบัสเป็นสิบแต่โจรมาแค่สองถ้าทุกคนรวมพลังต่อสู้กับโจรน่าจะสู้ได้แต่นั่นมันเป็นหนังเรื่องอื่นแต่เรื่องนี้ไม่ใช่ ทุกคนนั่งนิ่งๆไม่คิดจะทำอะไรเลยต่างก็รักตัวกลัวตายกันทั้งนั้นเมื่อทุกคนไม่ยอมทำอะไรโจรชั่วก็เลยได้ใจ ลูกน้องโจรจึงถือกระเป๋าแล้วให้คนเอาเงินไปใส่ เดินไปเรื่อยๆทุกคนก็เอาเงินไปใส่ในกระเป๋าแล้วลูกน้องโจรก็เดินมาหยุดที่ผู้ชายคนหนึ่งเป็นชายฉกรรจ์รูปร่างหน้าตาน่าเกรงขามดูแล้วน่าจะมีอะไรดีๆแน่ๆเขาจึงกล้าไม่ให้เงินโจร หรือว่าเขาเป็นสุดยอดกังฟูถึงไม่ให้เงินพวกโจรพวกนั้นลูกน้องโจรทำอะไรไม่ได้ก็เลยฟ้องหัวหน้าโจร ลูกพี่ไอ้คนนี้มันไม่ให้เงินพอมีคนไม่ให้เงินโจร หัวหน้าโจรก็ขึ้นเลยสิครับ มาปล้นดีๆมึงจะไม่ให้เงินกูใช่ไหมมึงอยากเจ็บตัวใช่ไหม นางเอกก็เลยรีบบอกชายหน้ามึนคนนั้น ให้ให้เงินโจรไปเถอะ เดี๋ยวจะซวยกันทั้งหมดแต่ชายหน้ามึนก็ไม่ให้เงินโจร ดูจากหน้าตาแล้วเขาน่าจะมีศิลปะป้องกันตัวน่าจะมีวิชากังฟูเหมือนเฉินหลงหรือว่าจาพนมสอง มี skill การต่อสู้แน่ๆแต่ผมคิดผิดครับโดนหัวหน้าโจรต่อยไปสองสามทีทำท่าเหมือนจะร้องไห้ แล้วก็ยื่นเงินให้หัวหน้าโจรโดยง่ายๆ พอต่อยชายหน้ามึนเสร็จหัวหน้าโจรก็เลยพูดว่ามีใครมีปัญหาอีกไหมหลังจากที่โจรได้เงินเป็นที่น่าพอใจแล้วโจรก็จะออกจากรถบัสไป จะเดินออกจากรถบัสไปเฉยๆก็คงไม่ใช่ มันมองไปที่นางเอกแล้วก็สั่งลูกน้อง ดึงนางเอกลงจากรถไป นางเอกจึงขัดขืนร้องให้คนบนรถช่วยคนบนรถก็หน้ามึนนั่งอยู่นิ่งๆไม่มีใครลงมาช่วยนางเอกก็ได้แต่ดิ้นโจรก็เลยต่อยท้องนางเอกสลบไป ตอนนี้พระเอกก็ถามคนอยู่บนรถว่า ทำไมพวกเรามีคนเป็นสิบ ไม่ร่วมมือร่วมใจกันไปช่วยผู้หญิงและก็พูดต่างๆนานาเพื่อดึงสติทุกคนที่อยู่บนรถ ให้ร่วมมือกับเขาลงไปช่วยนางเอก ก็ได้ผลนะมีลุงคนหนึ่งกำลังจะลุกขึ้นแต่มีป้าคนหนึ่งก็ดึงมือกลับเอ็งแก่แล้วจะไปช่วยเขาทำไมขนาดหนุ่มๆเขายังไม่ช่วยกันเลย อยู่เฉยๆจะดีกว่าไหมพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้แต่ส่ายหน้าพระเอกก็เลยตัดสินใจดุยเดี่ยวลงไปคนเดียวซึ่งแน่นอนครับหนังเรื่องนี้พระเอกก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้เก่งกาจอะไรพระเอกก็สู้กับลูกน้องโจรคนอยู่บนรถก็เกาะหน้าต่างเพื่อสังเกตการณ์ คือไม่มีใครลงมาช่วยพระเอกได้แต่มุงดูเท่านั้นพระเอกต่อยลูกน้องโจรลูกน้องโจรหลบทันพระเอกถลาล้มลงลูกน้องโจรจึงต่อยไปหลายหมัดแล้วก็เอามีดฟันที่ขาพระเอก ทำให้พระเอกนอนกองลงกับพื้น ลูกน้องโจรจึงถามลูกพี่ว่าเสร็จกิจหรือยังเร็วๆหน่อย เดี๋ยวพวกพ่อก็แห่กันมาหรอก พอหัวหน้าโจรเสร็จภารกิจก็รีบหนีไป ตัดภาพมาที่คนที่อยู่บนรถเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ก็ไม่มีใครกล้าช่วยนางเอกเลย หลังจากนางเอกฟื้นขึ้นมาก็รีบขึ้นมาบนรถ พอนางเอกขึ้นมาบนรถได้ก็มองผู้โดยสารแต่ละคน สายตามองถามหาความมีน้ำใจของแต่ละคน ผู้โดยสารแต่ละคนเลยหลบหน้าไม่กล้าสู้หน้ากับนางเอก นางเอกมองหน้าพวกนั้นด้วยสายตาเครียดแค้น แล้วก็นั่งตรงที่คนขับเพื่อขับต่อ และก็พยายามทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยมองผ่านหุ่นหมาที่หน้ารถ เธอมองราวกับว่าจะถามหุ่นหมาว่าจะเอายังไงต่อไป พอดีได้ยินเสียงพระเอกพูดขึ้นมาว่าคุณเป็นยังไงมั่ง คุณโอเคไหม นางเอกตะโกนออกไปว่า ออกไปจากรถฉัน ไม่ต้องมาขึ้นรถฉัน พระเอกก็งงเลยสิครับ ผมเป็นคนเดียวนะที่อยู่บนรถแล้วลงไปช่วยคุณนะ ผมเป็นคนเดียวนะที่เห็นอกเห็นใจคุณ นางเอกไม่สน ปิดประตูใส่หน้าแล้วก็โยนกระเป๋าพระเอกออกมานอกรถ แล้วก็ขับรถหนีไป พระเอกเลยไม่ได้ไปต่อ ช้ำโชคร้ายโดนโจรฟันที่ขาเสียอีก แล้วก็เดินกระเพกกระเพกยืนโบกรถกลางทาง แล้วก็มีรถผ่านมา พระเอกก็เลยยืนโบกรถ เป็นรถชาวบ้านใจดีที่ให้พระเอกขึ้นมา ระหว่างทางพระเอกก็นั่งไปเรื่อยๆ แล้วก็มีรถตำรวจขับแซงหน้าไป พระเอกเลยสงสัย เอ๊ะ ทำไมรถตำรวจถึงรีบขนาดนั้น ก็เลยให้ชาวบ้านขับรถตามไป พอมาถึงก็เห็นตำรวจหลายนายทำอะไรก็ไม่รู้ พระเอกจึงลงจากรถแล้วก็เดินไปดู แล้วก็ได้ยินเสียงตำรวจวอคุยกันว่าเกิดอุบัติเหตุ เป็นรถบัสเบอร์ สี่สิบสี่ ตกเหว ผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งหมด รวมถึงนางเอกด้วย พระเอกเลยสงสัยว่าทำไมนางเอกถึงทำเช่นนั้น แล้วหนังก็ซูมมาที่หน้าพระเอก พระเอกก็เลยเข้าใจ แล้วก็ยิ้ม หนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ พอจะสรุปได้ว่าเหตุการณ์ที่นางเอกไม่ให้พระเอกขึ้นรถ ทั้งๆที่พระเอกคนเดียวแท้ๆที่ลงไปช่วย ตอนที่นางเอกโดนข่มขืน นางเอกกะว่าจะฆ่าทุกคน คนที่แล้งน้ำใจ คนที่ทำหน้ามึนไม่ลงไปช่วยเธอ นับได้ว่าเป็นหนังที่สะท้อนสังคมได้ดี และเป็นอุทาหรณ์ของคนที่แล้งน้ำใจ นี่คือจุดจบของคนแล้งน้ำใจ ว่านางเอกก็เล่นแรงไปหน่อย แค่คนไม่ได้ช่วยก็ทำได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ ทำให้เสียชีวิตเชียวเหรือ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาบอกความรู้สึกกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ พวกเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป